สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนี่ก็จะมาขายของนะคะ กับเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์ The Musical นะคะ ก็จะใกล้แสดงแล้วค่ะวันที่ 25 นี้นะคะ ใครยังไม่ซื้อเนี่ยเดี๋ยวจะพลาดนะคะ เพราะเหลือที่อีกแค่กระจิ๊ดเดียวเองนะคะ เพราะว่าเล่นแค่ 11 รอบเองค่ะ ใครพลาดแล้วเสียใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็พอซื้อบัตรเนี่ยจะได้อันนี้เป็นบัตรที่ระลึกนะคะ มีรูปด้วยด้านหลังก็มีอีกนะคะ แต่ว่าด้านหลังไม่ใช่พวกหนูพวกหนูเลยชูด้านนี้เพราะมีพวกหนูนะคะ รูปนี้ก็มีสองด้านนะคะ สวยงามมากค่ะ ได้เก็บไปที่ระลึกแล้วก็ได้บัตรเข้าไปดูด้วยนะคะบัตรก็มีหลายราคามากนะคะ แล้วแต่ศรัทธาค่ะ ซื้อมาดูกันเยอะๆเลยนะคะ ใครอยากดูแค่รอบเดียวเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่านางเอกเขาจะเลือกไม่ตรงทุกรอบนะคะกับพระเอก ใครอยากเห็นพระเอกสองคนที่แบบว่าลงเอยกัน เฮ้ยพระเอกลงเอยกันไม่ได้ดิ รอบนึงพี่โบอาจจะเลือกพี่ฝุ่น รอบนึงพี่โบอาจจะเลือกพี่รอนถ้าอยากเห็นทั้งสอง feel ต้องมาดูสองครั้งขึ้นไปนะคะ ต้องมาดูกันทุกๆรอบเลยนะคะ โอเคนะคะ อย่าลืมนะคะสุนทราภรณ์ The Musical ค่ะ
แล้วพิมเลือก พิมเลือกใครคะใครล่ะคะ
นะคะ บิมก็พิมพ์อยู่กับนนท์ทุกรอบ เพราะไม่มีตัวเลือกไง ค่ะ อย่าลืมมันนะคะ